สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้เรามาดูฟอร์ด7740ดันตอนะคะ โหตอขี้เหล็กค่ะทุกคน ตอขี้เหล็กตอเล็กๆนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่เจอตอใหญ่เนี่ยคือ รากที่แตกแขนงออกนะคะทุกคน มันเยอะ รากแก้วไม่เท่าไหร่นะคะ ตอขี้เหล็กเนี่ย แต่รากที่แตกออกด้านข้างอะค่ะ เยอะ คราวนี้ตรงเนี้ยมันมี2ตอทุกคน แล้วรากมันน่าจะสานกันเนาะ ตอใหญ่ๆเอาออกเกือบหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่นี่3ตอนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ดุดลงไปอยู่นะคะ เอาด้านหน้าดุดลงไปอยู่ อันนี้ก็ติดคอนกรีตเลยนะคะทุกคน นี่พื้นคอนกรีตอยู่ตรงนี้ นี่พื้นคอนกรีตนะคะนี่ รากมันแตกออกด้านข้างเยอะอะค่ะทุกคน เราก็จะแซะดินด้านข้างออกนะคะ แซะรอบๆ ดูรากเขานะคะ ที่แตกออกมาด้านข้าง เยอะมาก แต่ก็โดนดันหน้า ดันละเอียดหมดแล้วค่ะ น่าจะเอาหางผ่ากลางระหว่าง2ตอเนาะ มันสิติงวะล่ะ หากฝอยแตกออกข้างๆหลายหลายพี่น้อง โอ้โหทุกคน ดันออกยากมากเลยค่ะ รากมันสานกันเนาะ นี่คือเราแซะลงอย่างลึกเลยนะคะ ลงไปประมาณเมตรหนึ่งแล้วค่ะ ดูกองดินที่เราดันขึ้นนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย เอาออกยากมาก โอ้รถสะบัดเลย อึบอึบอึบ เอ้ยเอ้ย <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห สุดยอด แซะตั้งนาน เรียบร้อยค่ะ หนึ่งต้น ต้นอย่างใหญ่อะ เท่ากับล้อรถเลยค่ะทุกคน เท่ากับล้อหน้าเลย เดี๋ยวเราจะแซะเอาอีกตอหนึ่งออกนะคะทุกคน แซะไปเรื่อยๆ ตอขี้เหล็กว่าไม่เหนียวว่าดันง่ายไม่ใช่แล้วนี่ เหนียวสุดๆ รากก็เยอะ แตกแขนงรอบต้นเลย ได้อีกอย่างนะคะ พื้นที่ของเรามันติดกับทางคอนกรีตด้วยทุกคน มันก็ทำยากหน่อย เดี๋ยวไปโดนคอนกรีตเขาแตก โอ้ยาก มีปัญหาอีก โอ้โห ดูคน รถเนี่ยสะบัดเลยอ่ะ เหนียวขนาดไหนอะ ดูเอาอ่ะ โอ้หมุนหมุนโอ้ เนี่ยรากแก้วมันไม่ยาวนะทุกคน แต่ไอ้ที่เหนียวคือรากที่แตกแขนงออกด้านข้างอะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะคะ โอ้ ข้ามกองดินเจ้าของ <laughs> โอ้ ดันกองดินสูงมากค่ะ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้เลยด้านล่างเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ